สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำผัดเห็ดหอมผักรวมค่ะ ค่ะก็จะมีเห็ดหอมสด มีต้นหอม มีข้าวโพดอ่อน มีกระเทียม มีแครอท มีพริกสามสี พริกหวานนะคะ น้ำเปล่า หมู ซอสปรุงรส พริกไทยดำ ผงปรุงรส น้ำตาล ซอสหอยนางรม แป้งข้าวโพด ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ แล้วก็จะมาหั่นหมูหมักก่อนนะคะ นี่คือหมูสันนอกนะคะ แล้วก็จะหั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะทุบกระเทียมค่ะ เราก็จะหมักหมูค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลค่ะ แป้งมันค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ พริกไทยค่ะ ค่ะ จากนั้นหมักหมูไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาหั่นผักค่ะ แครอทค่ะ หั่นตามใจเราเลยนะคะ จะหั่นขวาง หรือหั่นตามยาวก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะหั่นขวางค่ะ ก็จะหั่นประมาณนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะหั่นเป็นพริกหวานนะคะ เราใส่สามสีเลยนะคะ วันนี้สีเขียว สีเหลือง สีแดงนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะหั่นข้าวโพดอ่อนค่ะ ถ้ายาวเราก็หั่นครึ่งนะคะ ค่ะจากนั้นก็จะมาหั่นเห็ดหอมค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ตัดขาออกค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะมาโขลกพริกไทยดำนะคะ โขลกไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ค่ะ เราก็จะโขลกประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาสับกระเทียมค่ะ ทุบก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะสับค่ะ สับหยาบๆนะคะ ค่ะ เราก็จะหยาบๆประมาณนี้นะคะ หยาบๆประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเห็ดหอมลงมาลวกนะคะ แครอทค่ะ ข้าวโพดค่ะ ไม่นานนะคะ เราจะลวกไม่นานค่ะ รอน้ำเดือดค่ะ หลังจากที่เดือดแบบนี้แล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำน็อกน้ำเย็นเลยค่ะ เราก็จะนำน็อกน้ำเย็นเลยนะคะ ค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะเตรียมผัดกันเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมค่ะ หลังจากที่เหลืองหอมแล้วนะคะ จากนั้นก็จะใส่หมูลงไปเลยค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็จะปรุงเครื่องเลยค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาลค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ แล้วเราก็จะใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผักที่ลวกเอาไว้นะคะ พริกสามสีค่ะ ค่ะจากนั้นก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปหน่อยค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็จะละลายแป้งมันนะคะ ละลายใส่น้ำเปล่านะ ค่ะจากนั้นเราก็จะใส่แป้งมันลงไปค่ะ ค่ะจากนั้นจะใส่ต้นหอม ต้นหอมที่เราหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ พริกไทยดำค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เห็ดหอมผักรวมเราก็ผัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรทำขายค่ะ ค่ะทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะทำกินทำขายได้นะค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ